ซึ่งเอ่อที่นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะของแบบว่าเป็นตึกแถวเป็นซอยๆนะคะ เป็นตามแบบแยกตามแบบซอยหนึ่งซอยสองซอยสาม
Let's not just use it to show off what we got. Let's use
เดี๋ยวดูดิ เยอะมากๆนะคะ ที่วัดที่สแกงามมีแน่นอนนะคะ ว้าว เพื่อนๆมีลายลิซ่าด้วยอ่ะ นี่นะอันนี้เป็นผ้าบุงนะคะ ผ้าบุงโลละสามสิบห้าเองอ่ะ ว้าว เชื่ออย่างเขาว่าร้านลับจริงๆค่ะ
Forensic. So, let's go. For my man, C D K.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RAN WAY channel Welcome to my way ค่ะ อี พี นี้นะคะรันจะพาเพื่อนๆนะคะ มา survey ข้างนอกอีกแล้วค่ะ พาเพื่อนๆไปซื้อของนะคะ ไปตะลุยนะคะ แหล่งขายของนะคะ วัตถุดิบนะคะ ในการผลิตเสื้อผ้านะคะ ผลิตของสินค้า fashion อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่นะคะที่รันอยากจะแนะนำนะคะ ให้เป็นหนึ่งนะคะ เป็นร้านลับนะคะ เป็นสถานที่ลับนะคะ ที่หลายๆคนนะคะ ไม่ค่อยรู้นะคะ ไม่ค่อยรู้จักนั่นเองค่ะ ส่วนใหญ่คนก็จะไปรู้จักวัดสนนะคะเอ่อประตูน้ำนะคะสำเพ็งพาหุรัตน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่นี่นะคะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ขายผ้านะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้ายืดนะ เป็นแหล่งนะคะ ขายผ้ายืดนะคะ ราคากลางที่ราคาถูกมากนะคะ ถูกกว่าที่อื่นที่รันพาไปมาอาจจะถูกที่สุดด้วยซ้ำซึ่งที่นี่นะคะ เรียกว่าสแกงามนั่นเองค่ะ หรือตลาดสแกงามขายผ้าอะไรอย่างเงี้ยอยู่แถวพระรามสองก็สามารถมาทางเส้นพระรามสองได้หรือถนนกาญจนา ซึ่งเอ่อที่นี่นะคะก็จะเป็นลักษณะของแบบว่าเป็นตึกแถวเป็นซอยๆนะคะ เป็นตามแบบแยกตามแบบซอยหนึ่งซอยสองซอยสามเราก็จะมีการขายผ้าเป็นแบบจุดๆไปนะคะ ซึ่งมันก็เยอะพอๆกับวัดสนนั่นเองนะคะ จริงๆมันคล้ายวัดสนนะคะ แต่รู้สึกว่าที่นี่จะกว้างใหญ่กว่านะคะ แล้วก็แต่ละร้านก็จะเว้นบล็อกอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆนะคะ
C Mixer, let's go. What is hip hop? It's not what's hot. Let's not just use it to show off what we got. Let's use the music to move the people. Speak with truth.
คือลักษณะที่เนี่ยมันก็จะเป็นแบบตึกแถวคล้ายๆกับ คล้ายๆกับแบบหมู่บ้าน คล้ายๆกับแบบเออวัดสนนั่นแหละ แต่ว่ามันจะแบบมันจะไม่ได้มีร้านถี่ๆเยอะขนาดนั้นเพื่อนๆมันจะแบบมันจะเป็นร้านลับอย่างเงี้ยซ่อนอยู่หนึ่งร้านสลับกับบ้านคนอะไรอย่างเงี้ยสลับกับร้านกับข้าวอ่ะอันนี้ก็จะเป็นร้านลายลิขสิทธิ์การ์ตูนนะคะ นี่เดี๋ยวรันพาไปดูร้านมัดย้อมนะ นี่เพื่อนๆ เราเจอร้านแบบ เราเจอร้านแบบสุดปังแล้วตัวเนี้ยค่ะ เป็นร้านที่เขากำลังฮิตเลยเห็นไหมเป็นเสื้อยืดแบบว่าแบบมัดย้อมสกรีนลาย เดี๋ยวเราเข้าไปถามเขาดีกว่านะคะว่าราคาเท่าไหร่นะคะเผื่อเพื่อนๆนะคะ คนไหนอุ้ยแสงมืดมากนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจที่จะทำแบบผ้ามัดย้อมที่เขากำลังฮิตอ่ะนี่เสื้อมัดย้อมแบบนี้ที่ที่แบบกำลังฮิตอย่างเงี้ยเนี่ยที่เขาเอาไปสกรีนลายอะไรอย่างเงี้ยที่นี่ก็มีนะคะร้านนี้คือแบบของเยอะมากๆเลยเห็นไหมเท่มาอุ้ยมิกกี้เมาส์ไม่ได้ลิขสิทธิ์ อุ้ยอุ้ยตายแล้วโอเค เพื่อนๆนะคะ สามารถซื้อที่นี่ส่งได้นะคะแล้วก็ไปสกรีนลายนะคะ ที่นี่สามารถรับสกรีนได้ด้วยนะคะ ที่เนี่ยเห็นไหมใครสนใจอยากทำเสื้อมัดย้อมปังๆแบบเนี้ยดูดิเยอะมากๆนะคะ ที่วัดที่สแกงามมีแน่นอนนะคะ นี่เห็นปะ อันนี้คือมือหนึ่งนะคะ ไม่ใช่มือสอง มือหนึ่งใช่ไหมพี่ มือหนึ่งแหละ
Can be lethal. Evil come in many forms. Many told, plenty warned. Still many get caught up in money and then they money gone. Reach inside yourself and give the people what they really want.
เรียกผ้าฟอกเพื่อนๆ สวยมากๆ ส่วนลายลิขสิทธิ์เราก็จะไม่เห็นนะคะ แล้วก็มีลายอะไรบ้างดูก่อน ว้าว เพื่อนๆมีลายลิซ่าด้วยอ่ะ โอ้ my god ตายแล้วเพื่อนๆ เอาไปทำเสื้อทีนได้นะเนี่ยบิซ่า โอ้ my god แล้วก็มีแบบมัดย้อมเต็มไปหมดเลย ดูดิ พี่มันคือมือหนึ่งใช่ไหม เห็นไหมมันเลิศปกติเราจะเห็นเสื้อมัดย้อมนะคะ เป็นมือสองอะไรเงี้ยแต่ที่เนี้ยจะเป็นมือหนึ่งเพื่อนๆนะคะ สามารถซื้อแบบเนี้ยเป็นถุงๆแบบเนี้ยซื้อแบบเห็นไหมเราสามารถเลือกสีได้ไม่สีชมพูอีสีชมพูนะคะ สีชมพูสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาไปสกรีนลายนะคะ หรือใครไม่อยากสกรีนลายก็ไปก็เอาไปขายได้เลยนะคะ ซึ่งตกที่รันถามมานะคะ ตกเฉลี่ยแล้วเนี่ยตัวหนึ่งนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะคะ แล้วก็แบบว่า เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แต่ว่าเป็นมือหนึ่งนะ ที่สำคัญคือมือหนึ่ง แล้วก็สามารถนะเอาไปทำลายเพิ่มมูลค่าได้ด้วยนะคะ ถ้าแบบว่าอยากได้ของเยอะอะไรอย่างเงี้ย อยากได้แบบทำเป็นธุรกิจใหญ่อะไรเงี้ย ก็สามารถแบบว่ามาแบบว่าต่อราคามาอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่รับรองว่าที่เนี่ยที่สแกงามหลายร้านนะจะขายของแบบราคาถูกกว่าที่อื่นเยอะมากๆอะไรเงี้ย ถือว่าเป็นหนึ่งในร้านลับนะคะ ที่รันอยากจะแนะนำนะคะ ส่วนนี้นะคะมันก็จะเป็นแบบอันนี้จะเป็นแบบผ้าลายพิมพ์ต่างๆนะคะอันเนี้ยถามว่าอันนี้เอาไปทำอะไรนะ ส่วนใหญ่ที่รันเห็นนะคะมันก็จะเอาไปทำแบบบ็อกเซอร์นะคะ หรือแบบแบบเสื้อเป็นแบบหรือชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยเป็นเสื้อเซ็ตเห็นปะ เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นลายแบบต่างๆ คือแบบสวยมากๆอันนี้ก็จะเป็นแบบ เห็นไหมได้ feel แบบชุดนอนเนาะ feel ชุดนอน feel แบบบ็อกเซอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่อยากจะกระซิบว่านะคะ ราคานะคะไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเพื่อนๆแบบราคาถูกมากๆนะคะ ซึ่งที่เรารู้มาผ้าพวกนี้มันจะมีราคาแพงแบบเนี้ยยิ่งลายพิมพ์มันก็จะมีราคาแพงอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เนี่ยจะราคาถูกกว่าที่อื่นนะคะ เพื่อนๆสนใจนะคะ ก็มาที่ร้านนี้ได้นะคะ เพื่อนๆอันนี้อันนี้จะเป็นแบบ อันนี้จะเป็นผ้าบุ้งเพื่อนๆที่เอาพี่แบบผ้าบุ้งผ้าหลิบอะไรเงี้ยค่ะที่เอาไปทำแบบเอาไปทำเป็นคอเสื้อเอาไปทำเป็นแบบหรือทำเป็นเสื้อก็ได้นะคะ หรือเอาไปทำเป็นแบบแขนเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่นะคะจะมีแบบเนี่ยมันจะมีแบบขายเป็นแบบท่อนๆๆๆด้วยนะคะ เชื่อไหมเพื่อนๆว่าเนี่ยราคานะคะโลไม่ถึงแบบห้าสิบบาท ถูกมากๆเนี่ย ซึ่งแบบถ้าที่อื่นน่าจะแพงกว่านี้เนาะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆแบบไม่อยากได้เป็นท่อนๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆสามารถซื้อแบบเป็นพับแบบนี้ได้ ซึ่งเชื่อมาว่าแบบราคานะคะ นี่นี่นี่ผ้าบุ้งแบบสวยอย่างนี้นี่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  นี่นี่อันนี้เป็นผ้าบุ้งที่เขาทำคออะไรเงี้ยผ้าใหม่เหมือนผ้าใหม่มากๆอะไรเงี้ยราคาไม่ถึงร้อยกว่าบาทไม่ถึงร้อยอ่ะอ่ะดูดินี่อันนี้เป็นผ้าบุ้งนะคะผ้าบุ้งโลละสามสิบห้าเองอ่ะ ดูดิ อุ้ยสีสวยมาก นี่เพื่อนๆที่นี่เขาก็จะแบบแบบเขาจะแยกผ้าแบบนี้เลยเห็นไหม นี่เขาจะแยกผ้าที่นี่เหมือนเป็นแหล่งตลาดกลางอะไรเงี้ยค่ะเขาจะเอาผ้ามาแยกๆแล้วก็แบบเอาไปส่งต่อได้นะคะ นี่เห็นปะเราก็จะเห็นผ้าที่เขาเป็น อันนี้คือไม่ใช่เศษผ้าที่เขาทิ้งเนอะไม่ใช่เศษผ้านะครับ เห็นปะเขาจะแยกผ้าแบบนี้ จากผ้าที่เป็นใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะแยกผ้าแบบนี้ นะฮะ นี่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  เห็นปะ ผ้าพวกนี้คือใช้ได้นะเพื่อนๆถ้าใครแบบว่าไม่ได้ติดมากว่าจะต้องใช้เยอะอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นเศษผ้าอะไรเงี้ยหรือใครทำแบบไม่ได้เป็นผ้าชิ้นใหญ่ ไม่ได้เป็นโรงงานใหญ่อะไรเงี้ยก็สามารถมาที่สแกงามได้ค่ะ นี่ลายหมีน่ารักมากนะคะสำหรับนะคะนี่ร้านนี้แบบเป็นผ้าแบบถุงพับเยอะมากๆนะคะ ใครเป็นสายแบบมินิมอลนะคะ ขายคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย นี่มาดูร้านนี้ได้ผ้าสวยมากๆ อันนี้ก็จะเป็นผ้าหนาๆนี่ เห็นป่ะเป็นผ้าอย่างเงี้ย คนก็จะ นี่เป็นผ้าที่เขากำลังฮิตกันนะ นี่เป็นผ้าที่เขากำลังฮิตกันเลยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ร้านนี้นะคะเพื่อนๆมีผ้าล่องด้วยนะคะ นี่เป็นผ้าล่องอันนี้อันนี้ร้านไม่ได้ถ่ายใกล้ๆ เป็นผ้าล่องที่แบบว่าคนเขากำลังฮิตกันนะที่เป็นผ้าแบบว่าเป็นแบบลายวัฟเฟิลนะคะ เป็นผ้าล่องเหมือนผ้าเหล็กที่คนเอามาตัดเสื้อกันที่คนกำลังฮิตกันตอนเนี้ยร้านนี้นะคะ oh my god นะคะ อันนี้เห็นไหมอันนี้เขาเรียกผ้าวัฟเฟิลนี่วัฟเฟิลวัฟเฟิล นี่สวยมากๆนี่ เยอะมากๆและที่สำคัญนะคะ ร้านนี้นะคะ อยากรู้ราคาไหมราคาจึ้งมากนะคะโลไม่ถึงร้อยนะคะ มีเจ็ดสิบแปดสิบนะคะ ไม่ถึงร้อยบาทนะคะ นี่มีทุกสีเลยเพื่อนๆดูสิ อันนี้สีครีมนะคะ สีแบบเป็นสีพาสเทลสวยมากๆคือตอนนี้คนนะคะ แบบ fashion ไทยอ่ะเขากำลังฮิตแบบสีพาสเทลเพื่ออะไร เพื่อเอาไปใส่แบบเอาไปใส่แบบใส่คาเฟ่เอาไปใส่แบบถ่ายนี่น่ารักมากๆเลยค่ะอุ้ยสีดูดิ เพื่อนๆใครสนใจทำธุรกิจเสื้อผ้านี่ เนี่ยโลประมาณ แปดสิบ บาทเองนะเนี่ยโล แปดสิบ บาทถูกมากๆเลย ที่อื่นนะคะ แต่เราไม่ระบุว่าที่ไหนนะคะ พวกที่อื่นเนี่ยมั่นใจนะคะว่าขายโลละร้อยแน่นอนนะคะ ถามว่าเมื่อกี้รันถามว่าทำไมราคาถูก เพราะว่าเขาบอกว่าก็คือเขาก็หามาได้ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปทำเสื้อเด็กก็ได้นะ นี่เอาไปทำเสื้อ แล้วก็นี่อันนี้ก็พาเทล อันนี้ก็พาเทลสวยเนาะเห็นไหมนี่นี่นี่พาเทลใช่ปะ นี่
Forensic. So let's go. For my man, C D K, C C Mixer. Let's go. What is hip hop? It's not what's hot. Let's not just use it to show off what we got.
เดี๋ยวรันพามาดูอีกร้านหนึงดีกว่า ร้านนี้นะคะจะเป็นนี่ จะเป็นร้านเสื้อยืดนะคะสำหรับคนที่แบบว่าสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยไม่อยากซื้อผ้าให้วุ่นวายนะคะแบบสมัยนี้ก็คือแบบขี้เกียจนั่นเองนะคะก็คือแบบไม่อยากซื้อผ้ามานั่งแบบซื้อผ้าคุยกับช่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบอยากขายเป็นเสื้อเลยที่นี่มีไหมนะคะวัดเอ้ยไม่ใช่วัดสแกงามมีไหมมีนะคะก็จะเป็นร้านนี้เลยนะคะนี่จะเป็นแบบร้านเสื้อยืดนะคะซึ่งที่นี่นะคะสามารถแบบซื้อเป็นสำเร็จรูปได้เลยนะคะมีลายแล้วด้วยนะคะแล้วก็สามารถสั่งไซส์ได้นะคะนี่เดี๋ยวร้านจะบอกราคานะว่าตัวเท่าไหร่ก็จะมีหลายแบบมากๆเดี๋ยวไปดูข้างในกันนี่นี่เป็นเสื้อยืดนี่ทำเสื้อยืดแล้วนี่เขาจะมีหลายแบบมากครับแล้วก็นี่เขาจะเรียงแบบนี้ซึ่งให้เรามาเลือกเองได้นะครับมันก็จะแบบมีเยอะมากๆเลยอันนี้คือเตรียมส่งใช่ไหมครับหรือว่าเลือกได้ใช่ไหม อ่าเราก็จะมาเลือกจากตรงนี้ได้นะคะเป็นเป็นเสื้อผ้านะครับมีไซส์ S M L สามารถแบบชอบลายไหนนะคะมาเลือกได้เลยไม่ต้องไปตัดไม่ใช่เสียเวลาเขาตัดให้แล้วนะครับนี่ก็จะมีแบบนี้ เยอะมากๆเลยอ่ะฮะ ราคาใช่ไหมคะเพื่อนๆซึ่งเมื่อกี้รันถามแล้วนะคะว่าเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพื่อนๆส่งหนึ่งร้อยตัวนะคะราคาตัวละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองค่ะโอ้โหเอาไปบวกกำไรแบบเลิศมากๆนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าคอตตอนหรือเป็นผ้าคละๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีทั้งแบบทรงผู้หญิงเสื้อแขนกุดอะไรอย่างเงี้ยมามันมาดูได้นะคะแล้วก็ ลายสวยมากๆ
Use the music to move the people. Speak with truth, power, and passion. Words can be lethal. Evil come in many forms. Many told, plenty warned. Still many get caught up in money and then they money gone. Reach inside yourself and give the people.
เพื่อนๆที่นี่นะคะเสื้อผ้าเด็กก็มีขายนะคะนี่ แหล่งแบบสามารถซื้อไปขายส่งได้นะคะซื้อไปขายได้นะคะซื้อไปใส่เองได้นะคะนี่ เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ราคาคือถูกมากๆนะคะประมาณแบบซื้อแบบห้าสิบตัวอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบตัวละสามสิบสี่บาทเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ดูราคานี่ราคาถูกมากๆเลยนะคะเพื่อน
แล้วก็เป็นผ้ารวมแบบ S M L สามสิบห้า X L สี่สิบอย่างนี้ก็มี
อื ม ราคาไม่แพงนะครับราคาแบบสตาร์ทแบบตัวละสามสิบสี่ สามสิบเจ็ด สามสิบ สี่สิบบาทอะไรเงี้ยครับ ว้าว เชื่อยังค่ะว่าร้านลับจริงๆค่ะเพราะว่าเขามาเปิดบ้านให้เลยนะคะว่าไปดูเสื้อเป็นไงค่ะร้านลับเวอร์นะคะ วันนี้คือคอนเซปต์ร้านลับนะคะอันนี้ก็จะเป็นเสื้อยืดใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นเสื้อยืดแบบราคาต้องราคาดีแน่หรือว่า
ใช่ห้าสิบตัวก็จบแล้ว
ห้าสิบตัวก็สามสิบห้าบาทแล้วอ่ะอันนี้ก็จะเป็นผ้าแบบว่าเป็นคนละเกรดกับเมื่อกี้นี่นี้ค่ะนี่แต่ว่ามันก็ใส่ได้สวยแบบระบายความร้อนได้อะไรเงี้ยแล้วก็สวยมากๆเลยเพื่อนๆดูดิใครนะคะสนใจนะคะอยากทำธุรกิจ
มีแขนยาวแขนสั้นแล้วก็แขนกุด
อ่ามีแขนยาวแขนสั้นแขนกุดนะคะใครสนใจนะคะที่อยากทำธุรกิจเสื้อผ้าแบบเฮ้ยไม่อยากตัดเย็บเองอะไรเงี้ยมาดูที่นี่ได้ค่ะที่วัดที่สแกงามมีขายแน่นอนเดี๋ยวเราจะขึ้นคอนแทคไว้ให้นะคะแล้วก็สามารถรับไปนะคะแล้วก็อยู่บ้านก็ได้เดี๋ยวเขาไปส่งให้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบเอาไปขายได้เลยนี่เอาไปขายได้เลยนี่ดูดิ
RAN WAY channel.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการที่รันพาเพื่อนๆนะคะมาดูร้านลับนะคะไม่ใช่ร้านลับนะคะเรียกว่าสถานที่ลับนะคะลับมากๆจริงๆค่ะเพราะว่าเออเจ้าของเออฉันเดินมาฉันยังหลงเลยนะคะก็จบไปแล้วนะคะ อี พี นี้นะคะ คือรันจะมาสรุปให้ฟังก็สถานที่นี้นะคะ เรียกว่าสแกงามนะคะ อยู่ตรงแบบพระรามสองซอยเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ก่อนที่จะเข้ามอเตอร์เวย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเลี้ยวเข้ามาเนี่ยก็จะเจอแบบตึกแถวเยอะมากๆนะคะ ซึ่งมันเป็นแหล่งขายผ้าส่งนะคะ เป็นผ้ายืดนั่นเองค่ะ ซึ่งข้อเสียก็คืออาจจะไม่ได้มีผ้าแบบทุกแบบเหมือนสำเพ็งเหมือนพาหุรัตขนาดนั้นนะคะ ก็จะเป็นผ้าเฉพาะเฉพาะเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งถ้าเรารู้สึกว่าตรงกับจริตเราหรือตรงกับผ้าที่เราจะขายอยู่แล้ว สถานที่นี้รันรับประกันว่ามีราคาถูกมากๆนะคะ ถูกกันหลาย ๆ ที่นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นเป็นแหล่ง เออเขาเรียกว่าเป็นตลาดกลางนั่นเองค่ะ ตลาดกลางก็คือตลาดแบบจุดแรก ๆ หรือว่าเรียกแบบว่าอารมณ์แบบซื้อจากหน้าสวนเลยอ่ะ มันจะมีราคาถูกมากๆนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยใช่ถูกตอบตอบโจทย์ถูกต้องนะคะ ก็อยากให้มาที่นี่กันนะคะ แล้วก็อาจจะแบบไม่ได้มีผ้าแบบเยอะมากๆขนาดนั้น แล้วก็อาจจะแบบเรียกว่าเป็นผ้าสต็อกอะค่ะ แล้วก็บางผ้าเราชอบมากๆก็อาจจะแบบว่าเออไม่ได้มีเยอะอะไรแบบนี้ค่ะ แต่สุดท้ายก็ยอมเราก็ยอมรับเขาว่าเป็นราคาถูกนั่นเองค่ะ ซึ่งมันเป็นสถานที่เอ่ออาจจะรับหรือไม่รับสำหรับบางคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รันอยากจะแนะนำมานะเหมือนกันนะคะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะรันหวังว่าทุกคนนะคะจะได้ประโยชน์จากการที่รันพามานะคะ เราอาจจะไม่มากก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังยอมรับว่ามีอีกหลายร้านมากๆนะคะ ที่รันไม่เดินไปนะคะ ที่รันเดินไปเนี่ยประมาณแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ เพราะว่าแต่ละร้านคือต้องคุยกันเยอะมากๆนั่นเองนะคะ เพื่อนๆนะคะ ถ้าสนใจก็มามาเองได้เลยนะ ก็ไม่ยากแล้วก็การมาก็คือแบบ Google Map อะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะไม่ได้มีรถเมล์ผ่านหรือเปล่าอันนี้รันไม่แน่ใจนะคะ ก็ยังไงนะคะ อย่าลืมกติกานะคะรันน่ะเซอร์ไพรส์มากๆรันไปเจอเสื้อนะคะสกรีนแบบลิซ่านะคะ สวยมากแล้วก็เลยแบบตุ๊บมาสองใบนะคะเออไม่ได้ตุ๊บนะคะ ซื้อมาสองตัวนะคะ ก็จะแจกให้เพื่อนให้กับที่ชมรับชมคลิปนี้จนจบนะคะ แล้วก็ทำตามกติกานะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราเดี๋ยวกติกาเดี๋ยวเราจะแจ้งไว้ในข้างล่างละกันนะคะ ในคอมเมนต์นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง RAN WAY channel นะคะ แล้วก็ อี พี ต่อไปอยากให้รันไปที่ไหนอีก แล้วก็มีคำแนะนำอยากให้รันไปที่ไหนในการดูแหล่งซื้อผ้านะคะ แหล่งมาทำทำธุรกิจเนี่ยก็แนะนำมาได้นะคะ แล้วก็ อี พี นี้นะคะ ขอลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ RAN WAY channel